แล้วก็ตื่นอะไรแค่ใครบ้าเพื่อนควายตัด
พวกมึงตื่นมาพวกมึงไล่ต่อดิ
ไปห่อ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 เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งห่อเดี๋ยวเพิ่งห่อรอก่อนนะ
เอาปืนอ้อมไปเหินก่อนเลยปืนอ้อมไปเหินก่อนเลย
ครับพี่เราอยู่นะเราอยู่นะ
แบบซ้อมเลยนี่หว่าพี่เซิร์กอันเนี้ย
ที่เหลือมายังไอเซิร์ฟ
อะไรนะ
นี้กูไปที่แล้วไอ้สัตว์
แบบซ้อมนะเนี่ย มันต้องขึ้นตึกให้ได้อะพี่ตีขึ้นตึกได้ป่ะ
ขึ้นกันแล้วไม่กูขึ้นกันแล้วขึ้นแล้วมึงปล่อยเลย
โอเคโอเคแล้วขึ้นแล้วก็พอ
ที่เราเล่นมันรถนะเดี๋ยวกูเล่นไปคุมไฟ
กูไฟ
อันนี้เล่นนะลีผมลงไฟ
ไม่พี่ตีต้องบอกว่าระยะยิงได้อยู่ตรงไหนพี่จะเล่นให้ไกลสุดเท่าไหน
ยิงได้หมดเลยเซิร์ฟยิงได้หมดเลยจนถึงหน้าปั๊มอ่ะ
โอ้โหเหี้ยไกลจัด
รถเขาเหินอยู่นะพี่ตี
ปืนมันเวอร์เกิน
อยู่นะพี่
ทีมเลยงั้นมึงทีมเลยเล่นหน้าโฮโปเนี่ยทีมเลยทีมเลยทีมเลยไม่ต้องรอแล้วมา
ปืนมันตก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มากปืนในไฟใหญ่อะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเราเล่นได้มาที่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 มาครับไม่ต้องไปทะลุไปหลังบ้านเขานะอย่าทะลุไปหลังบ้านมาเล่นแค่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าทางเข้าทางเข้าขาเข้าอ่ะขาเข้าพอ ตรงเสาแดงเนี่ยตรงป้ายยูบูเนี่ยยูบูเนี่ยเล่นตรงนี้พอ
เป็นข้างบนมีอยู่สี่คนนะพี่ข้างบน
อย่าเพิ่งลงนะมึงให้มันลงไปช่างมัน ต่อยมาต่อยมาต่อยมาลงกองเดียวกันต่อยมาต่อยมาเนี่ยทิศเราเนี่ยลงเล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 ย
ทีม
ลงเลยลงเลยอยู่ตรง
ลงเลยเล่นเล่นดันขึ้นมาครับขึ้นมาหน่อยครับขึ้นมาหน่อย เฮ้ยมันเล่นตรงรถมันนะระวังนะค่อยๆนะห่างยาวนะ
ห่างยาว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  มาดันไปดิเฮ้ยดันไปดิดันไปดิดันไป ดันไปดันไป ชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายแล้วชุบ
จุบเพื่อนดิแฟม
อะไรมึงไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกูอะไรมึงจับไอ้เหี้ยอะไร
กูไอ้เหี้ยเสี่ยว
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไรตายปะกูตายปะกูตายกูไม่ตายเหี้ยมันกูอ่ะกูฆ่ากูดิกูฆ่ากูดิกูฆ่ากูดิ กูอะไรมึงอะไรมึงเหี้ยอะไรเลยฟอร์มใส่หมูมึงอ่ะไอ้หมูไอ้ควาย
แฟมิลี่
ไอ้นี้หรอออน StarTown ได้แค่นี้หรอไอ้เหี้ย
ตายเด้งนี้แฟมตายเด้งนี้
กูชูไปเยเซิร์กแล้วกูชูไปเยเซิร์กแล้ว
ชุบเพื่อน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 
ชูไปเซิร์กแล้ว
ไอ้หลังไปนี่
ไอตัวชุบบนรถอ่ะ
เฮ้ยตรงนู้นน่ะชุบมึงไปชุบเพื่อนนี่กลางไฟอ่ะกลางไฟอ่ะมึงเห็นกลางไฟเปล่า กลางไฟอ่ะ
พี่เซิร์ฟไปเล่นเลยผมเล่นให้พี่เซิร์ฟไปเล่นเลย
กินยากันแล้วนะกูกินการยากันปิดตัวชุบแล้วนะมึงไปกลางไฟที่กลางไฟที่ไม่ตาย
กลางดันตรงกลางเรา
กลางไฟอ่ะ
คือแล้วดันตรงกลาง
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
คือแล้วคือแล้วอย่าเลยอย่าเลย
โปตัดชุบดิ
ไปตัวชุบหน่อยไปตัวชุบหน่อยไปตัวชุบหน่อย
มาไปเลย
ชุบอยู่ตรงกลาง
ผมหน่อยผมหน่อย
ตรงกลางขอนัดนึง
ตรงกลางตรงกลางยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ปล่อยเล็กไอ้เหี้ยเบสวัน
ไเล่นไหว
ไอ้
ตัว
เหี้ยอะไรมึงไอ้เบสวันไอ้ห่ามันยาวอ่อน
ตาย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 
เด้งไว้เด้งไว้เด้งไว้
ใครไม่ได้ใครไม่ได้
แล้วก็เตือนไอ้แค่ใครมาเพื่อนไว้ไป
พวกมึงตื่นมาพวกมึงลั่นต่อดิ
ไปห่อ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 เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งห่อเดี๋ยวเพิ่งห่อรอก่อนนะ
ชออีวาชี
นี่ตัววับจัด
ชออีวาชี
มาเต็มตัวคนเดียวพอไม่กี่คนพอลุมไม่กี่คนเฮ้ยลุมเยอะไปเต็มตัวห่อ ฮาคีพร้อมนะ รอค่ายมาก่อน
ไก่ทอด
ตัวไหนแจ๋ววะตัวไหนแจ๋ววะ วายอะไรวายอะไรบอยพี่นอน
ไอ้เหี้ยนี้ทำอะไรวะ
ผิดได้ปะ
ไอ้ตัวไหนแจ๋ววะตัวไหนแจ๋วยังกาก
เปล่ารถ
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นบาร์เหี้ยตัวชุบ
ใครไม่ได้ทำอะไรไปเอา
มีแต่เสียงมีแต่เสียงไอ้สัส
มีแต่เสียง
เหี้ยเป็นบาร์เหี้ยตัวชุบ
เฮ้ยน้องออกตัวรอฟรีเว้ยเลยดิเปอร์
เอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา
ช้ากว่านี้
ชิโร่
หน่อย
ชิโร่รถมาห่อ
รถหายครับรถหายด้วย
เขายังเหลืออยู่นะหลังไฟอ่ะ
เข้าวอด้วยอย่าต้องพูดเยอะเข้าวอด้วย
เป็นบาร์เหี้ยตัวชุบสัตว์
เฮ้ยพี่คอมพูดอะไรอ่ะ
อุ้ยขอโทษครับ
เดี๋ยวกูห่อด้วยกูห่อด้วย
คนเดียวกันลุงโอเคครับ
มึงห่อไปมึงเอาไป
เย็นเย็นเย็น
ผมไหนว่างบ้างครับ โอ้ชิ
รถหน่อยแฟงกดล็อกรถหน่อยแฟงกดล็อกรถหน่อย
ออกได้ออกเลยใครออกได้ออกเลยจะได้ไม่เสียเวลาตำรวจยังไม่มา ออกได้ออกเลย ออกได้ออกออกได้ออกตำรวจยังไม่มา ออกออกออกใครห่อแล้วออก ไอคอมมีฮาคิเตรียมตัวช่วยเพื่อนตรงวงนะ
ผมอุ้มออกมาแล้วลุง
มึงกลับไปดิมึงกลับไปดิมึงมีฮาคิมึงเปิดได้
ผมมี
ไอมาดีอยู่มึงรอเปิดไอคอมออกไปเลย
เวลาไฟรอบหน้าแป๊บนึงนะไฟรอบหน้าอย่าปล่อยหางยาว
มีคนศพหลบศพหลุดนะข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าใครเนี่ยศพหลุด ศพหลุดศพหลุด
ผมเจอแท็กเขาหน่อย
หน้าบ้านเบานะศพแต่
ตำรวจมายิงได้ป่ะยิงตำรวจได้ป่ะ
บอลเลยใครอะไร เหมือนออกไปหมดเยอะแล้วอ่ะ
สวยสวย
ไม่เปิดก็ได้นะมันห่อไม่ได้ศพพวกนี้
เราชุบมาเลยชุบมาเลยมีเวลาเราเพิ่งเปิดได้เวลาชุบเลยชุบเลย
ยิงให้หน่อยนะยิงให้หน่อยนะ
ไม่น้องเดี๋ยวฟังก่อนนะก็คือไฟอ่ะเมื่อกี้เล่นไม่สวยนะเว้ยหางเราแบบยาวจัดเลยเว้ยเกือบโดนกลืนนะเมื่อกี้เราลีกับ
ใช่มึงอย่าไปกลัวดิมึงอย่าไปกลัวมึงจะไปอยู่หลังอะทำไมวะมึงเดินขึ้นหน้าเลยไม้ก็ไม่ต้องกลัวมีดมึงก็ไม่ต้องกลัวดิไอ้เหี้ย
น้อยจัดเลย
มึงอย่ากลัวข้างหลังมันรอเว้ยมันรอเชิงอะไรกันไม่รู้เว้ย มึงอย่าไปกลัวดิ
หน้าคุกมีตลอดกับฮอนะพี่
แก้ใหม่แก้ใหม่แก้ใหม่เมื่อกี้ไฟที่เราได้คือเราลีนะเนี้ย
เจอญาติมันพี่
ใช่อยู่แถวกระดาษตายปะ
มันมีปืน
ผมเกย์นะ
เข้าหมูญาติมัน
เอ็มอีกนะ
ปืนมีปืน
มันไม่ได้แล้วเว้ย
ตรงไหนเพื่อนดู
ก่อน
ห่อไม่ติดขอสองรอบไปนะไอ้หมา
นะบ้านเราพี่ญาติมันเดี๋ยวพี่ช่วยด้วย
ศพนี้ชุบได้
อุ้มนะพี่ช่วยใครไม่ได้นะพี่อุ้มนะเพราะศพผมไม่พอมือนะ
ใครว่างไม่แลกกับพี่อยู่แถวเลเบลอะเลเบลรีไทอะ
ไอ้บ้านมีซีมีฮอกับตลอนะ
มีแท็กญาติมันตัวปืนอยู่โอเคหนึ่งตัวนะ
เกกูลงมาเลย
เล่นนอกเมืองนะตำรวจมันจะออกมา
ผมรถ
บ้านเสาร์อาทิตย์พี่โดน
ขับได้แค่สองก้าแล้วผมก็ล่วงออกจากรถอ่ะ
มีคนเล่นลายแช่ไหมอ่ะ
ไม่นะมันเป็นเพราะอะไรไว้ที่ล่วงออกจากรถเนี่ยมันเป็นบ่อยมากเลยนะ
ท่อเพื่อน
ผมเป็นอะสองรอบ
X เวลาขับรถอยู่มันชอบล่วงออกจากรถเองไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะแบบเด้งปุ๊บออกจากรถเลยอ่ะ
ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันเลยพี่
แก้ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่เดี๋ยวลองเช็คให้ดูก่อน แต่เหมือนเคยดูเช็คดูแล้วแต่มันยังหาไม่เจอ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้างๆเนี่ย
ห่อไม่ได้มันห่อไม่ได้นี่เพื่อนบอก
มึงขับดิมึงให้กูขับทำไมล่ะ
มีใครขึ้นเขาโคเคน
แก่แล้วไอ้เหี้ย
ต้องขึ้นแล้วตลอดไม่
เราเยอะมากเรากำลังขึ้น
ใครจะไปหน้าโฮมโปรอย่าไปนะ
ระวังระวังไปเล่นเมืองบน
อย่าไปแม่งลืมล่ำจัด
ฝั่งไหนครับตำรวจขึ้นเมืองบนไป7 8 6 9
คัน
ขึ้นฝั่งไหนอ่ะ
กำลังขึ้นเขาโคเคนเนี่ย
แนะนำเข้าเมืองด้วยก็ได้นะ
ที่เราอย่าเล่นเขาโคเคนดีกว่ามึงขับเล่นเขาแบบไปเรื่อยๆดีกว่า อย่าจอดนิ่งเลยมึงเชื่อพี่ เล่นเฮี้ยจัดอ่ะกูบอกเลยจอดเขาโคเคนอ่ะสวยจัด
อยู่ไหนเพื่อนตรงนี้
ญาติสองคันนะญาติสองคันนะเขาโคเคนฝั่งปั๊ม
ตกลงตัดไม้นี่มีตลอมาเป็นใครเจอไหม
ผมอยู่บนในหลังคาละพี่กินไหม
ยื้อยาวๆอยู่นะยื้อยาวๆ
ทำอะไรบนหลังคาวะ
ไอ้ลี่อยู่ไหมเพื่อนส่งทีหน่อยเพื่อน
ผมไปยืนในเมืองให้นะ
กูเติมน้ำมันปั๊มดีจีนะ
บ้านบีซีอ่ะตลอดเยอะมากอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ไอ้บ้าน ตรงโฮมโปรตำรวจเป็น10 คันเลยนะ ไปโซนอื่นเลยนะมันกำลังขึ้นไปโคเคนอ่ะ3 คันอ่ะ
ใช่ใช่เยอะมาก
เยอะมากนะโฮมโปรเยอะมากนะ
ในเมืองเลยน้องมาในเมืองมากันในเมืองมากันในเมืองเลย
เดี๋ยว โอ้ยโอ้เยอะมากเยอะมากมันกำลังขึ้นอยู่อุโมงค์ตอนนี้กำลังอยู่อุโมงค์ตีนเขาโคเคนละมันกำลังขึ้นไปโคเคนละ5 คัน4 คัน4 คัน เยอะแบบเยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
พี่มันมีเซตแรกไปอ่ะตอนแรก
มีหอแดงด้วยนะหอแดงกำลังขึ้นไปนะอยู่ตรงตีนเขา อ่ะใช่ใช่ใช่5 คัน5 คัน
พี่ผมเจอเพื่อนเขาพี่เซิร์ฟตรง ข้อหมูเก่า เสาร์อาทิตย์อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละใกล้ผมอยู่ใกล้ไล่อุ้มอยู่บ้านหรือว่าไงผมอยู่ใกล้
ไม่ผมไม่ได้อุ้มอยู่ผมไม่ได้อุ้มอยู่ผมมีปืนไล่อยู่
report หน่อยเดี๋ยวผมไป
ตอนนี้อยู่ตรงไอ้นี่เลยตรงบ้านเสาร์อาทิตย์เลยครับ
เขาค่ายทหาร
โอเคพี่มาเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเอาเลยเลยไม้สอง
แตกแตกแตก
โอเคเห็น
ออกกลับทางเก่าทางเก่าทางเก่า
ต่อโทนี่สตาร์เล่นได้ไหมพี่
ผมแท็กน้ำเงินของ
เมื่อกี้ขับมาไม่เจอ
พี่
พี่กินเล่นกับผมก็ได้นะพี่กินได้พี่จะขึ้นไปหาโทนี่แป๊บนึง
ป้าคนที่ขับมาด้วย
ล่วง
แม่นจัดแม่นจัดแม่นจัดเอาดิเฮ้ยญาติปะเนี่ยญาติ
ผมพี่ผม
คันมีไม้แล้วพี่ตรงเนี้ย
โบเรา
มีไม้หรือมาเชฟเนี่ย
ยังไม่มีเลย
กัดคอยเพื่อนด้วยดีมากอันนี้ดีมากๆอยู่
ไม่ต้องยิงก็ได้พี่เดี๋ยวผมลุงเบิร์ต
มันกินยากันมันกินยากัน
อยู่บ้านพีซีเลย
สวยมากพี่ เก่งมากเลย
เกินพี่เป๊ปตึงเกินพี่ชาย
นี่ผมไม่รู้ผมอยู่ไหน เขา
โอเคนะระวังด้วย
แข่งพรุ่งนี้กูตอบหลายรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่มึงอยู่ตรงนั้นไปเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้ คนนี้
กินอยู่ไหน
แค่อยู่ตึกปูนนะ
อยู่เขา
ไอรอนแมน
ปูนไหน
อย่า
ปูนใหญ่
โอ้รถ
ไปย้ำได้ไหม
เกมเงียบบอกเชลเกมเงียบบอกเชล
เราไปย้ำตรงนั้นนะเคลียร์ยังอ่ะเราเคลียร์ยังอ่ะมาตรงผมเลยดิผมไล่อยู่คันนึง
ประมาณ33
ไอ้เหี้ยหลวดอยู่เขาค่ายหาดคันนึงนะ
เอ้ย
พี่กินวาเลยเป็นไงบ้างพี่
คิดว่ากูขับไปดิอยู่
เดินยาไล่บอก
คันจะกลายเป็นสองคัน
อารมณ์ลุกอะไอ้เหี้ย
ถ้าขับขึ้นไปบนเขาเนี่ย
อุ้ยเหี้ยยาก
ฝั่งไหนไอ้ตา
พานเหล็กอ่ะ
เนี่ยกูอยู่สะพานเอ้ยไม่รู้ว่ะสะพานเหล็กพวกมันเหรอ หรือเพื่อน
รู้ว่าผมเห็นบนล่างอ่ะ
คุณบอกนะมีปืนสามบอกรอช่วยอยู่นะใครซุนบอกนะ
โอ้โหฮัลโหลฮออยู่ทีซีนะ
โอเคฮอทีซีกับ
กูเหินขึ้นมาอยู่บนตึกทีซีเนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงตกไปแล้วหนึ่ง มีลำเดียว
ตำรวจกระลาทะเลทราย3คันนะไปมาแถวนี้ระวังนะ
ติ๊กต็อกครับผม ต้องกินน้ำมันโคตรไว
พี่กินฮอปั๊มดีจีนะพี่กิน
จริงอ่ะ
บินไปทางซาเวทใช่ใช่ใช่
มาหากู
ไอ้สุพัฒน์เกมไม่พูดอีกแล้ว
พี่ผม
อยู่ตรงไอ้นี่เลยอ่ะพี่เวทอยู่ตรงบ้านโทนี่สตาร์กเลยอ่ะ
ฮอตำรวจไปอ่ะ
ฮะตำรวจมา
เพื่อนเขาเพื่อน
อยู่ได้มันแค่ฮอ
หลบแล้วหลบแล้วตอนนี้กำลังไปที่บ้านโทนี่
ในเมืองดีกว่ามั้งไปดีกว่า
อุ้ยกูตกเขา
ไม่มีตำรวจเลยเนี่ย
เออไปเล่นในเมืองดีกว่าเว้ย
ไม่ได้ลายเก่งเลย
แบบเดียวแล้วขอบคุณครับแบงค์
กินอ่ะ
ไล่หากินดิเหี้ยปืนไม่มีอ่ะฮอแม่งมาบินจ่ออ่ะ ปืนไม่มีอ่ะมาบินจ่อแม่งบังคับกูลงอ่ะ
หน้าคุกใช่ไหม
แบงค์ใช่ไหมรถน้ำเงิน
อยู่หน้าคุกออก
ใช่ใช่
กำลังไปรับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ครับ
เขียนชื่ออะไรก็ไม่ติดสักที
เจอรถตำรวจยิงล้อทิ้งไปเลยนะ ต่อให้มันขับเฉยๆอยู่อ่ะ
พี่มันรีเมคได้ใช่ไหมครับ เวลาเขาบังอ่ะ
ตลอแม่งไล่กูแล้วไอ้สัตว์
ดีได้รีได้ชุบเขาขึ้นมา
อยู่ตรงเขาดีจี
ฮอกับตำรวจไล่กูหนึ่งลำนะ
มีใครมือว่างไหมผมไล่เคสอยู่คนนึง
เป๊ปชัวร์ไปพี่เป๊ปชัวร์ไปพี่
เพื่อนมันมาครับพี่
ที่ไหนครับคุณเป๊ปซี่
เมืองยังโล่งอยู่ไปดิ
กินอยู่กับผมป่ะพี่เกณ
หน้าคุกแล้วพี่จุง
ไอแฟงมันโดนไล่ข้างๆเลยเว้ย
โดน
คุณจุกกู้ครับ
มึงอยู่ไหนไอ้แฟง
โอ้ไอ้ร้านงานร้านประชาชนแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลแฟมเก่ามีตำรวจคันหนึ่งนะ
ดึงเข้าเมืองดิแฟงดึงเข้าเมืองดิ
ตำรวจไล่อยู่
ไม่มันบอก
พี่ผมโดนพี่
อยู่คนเดียวติ๊กต็อกเนี่ยลองสู้ๆด้วย
ติ๊กต็อกเหมือนกัน
พี่จุกหน้าคุกอยู่ปะเนี่ยผมมาละ
หลุดละ
แตกต่อมันแตกด้วย
ไล่ผมอยู่นะกระดาษกลาง
หลุดของ
กระดาษกลางคันหนึ่งนะสองคันแล้วกระดาษกลางสองคันละ
ยอดเลยแฟง
แตกสวยอยู่แตกซ้ายหลัง
เมืองบนเจอปืนอ่ะ
ไม่ยอมให้กูเข้าเมืองเลย
ฮัลโหลมีใครอยู่แถวเหินติ๊กต็อกไหมครับผมโดนหนึ่งรถพังตำรวจตาม
กูดีเลยบีบีซี
ในเมืองนะ
ญาติมันอยู่บ้านได้ดีนะ
ตำรวจเป็นกองตำรวจ3 คันตำรวจ3 คันอยู่
ที่ไหนพี่
เมืองตำรวจโคตรเยอะอย่ามานะ
ที่ไหนไหนต้า
รถตำรวจเยอะ
4 คันโฮมโปร
แล้วก็เล่นในเมืองไม่งั้นกูขับเบลเลอร์ในเมืองอ่ะ
สุดยอด ลายหากินนะเนี่ยบอลเลอร์ในเมือง
รออะไรอ่ะรอนั่นน่ะรอเจอกูในฮ่องกงอ่ะ
ไอ้ป้ากว่าป้าในเมือง
เขาขุดแร่อย่าบาเด้อ
พรุ่งนี้รับอย่างเดียวอ่ะผมบอกให้
น่าจะหมดไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้น่าจะลำอย่างเดียว
ไอ้ตรงบ้านแลนคอรถติดหรอ
แฟมไม่ไหว LK ตึงจัดมาแน่นอน
จอดน้ำมันเผาเลยกูไม่สนหรอก
มันไล่อยู่เขาดี
โดนนะมาตินโดนบ้านแลน
ออนไม่ตั้งใจเล่นครับไอออนมันไม่ตั้งใจเล่น
บังอยู่หลังบ้านเล็กกำลังไปมาติน
โอ้อย่ามาหน้าเหมือนตำรวจเยอะมาก
บ้านหรือหน้าบ้านมาติน
ไอ้กูเจอหอเขียว
เราวิ่งขึ้นไปกันเราวิ่งขึ้นไป
เอ้ฮัลโหลครับตอนรอในเมืองเยอะนะ
ถูกมันมองเขาไม่ชัดว่ะ
แถวไหนอ่ะ
ไปบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านข้างบ้านข้างบ้านซ้าย
เอาไอ้เหี้ยใครมาตัวกูมอเนี่ย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
กำลังใกล้ถึงมอเตอร์
ตรงปั๊มตรงปั๊มไดโนนี่โล่ง
อยู่ไหนพี่เป็ดวิ่งไล่อยู่อ่ะมาหน่อยได้ปะ
กำลังไป
ปั๊มไดโนมีอะไร
ถึงแล้ว
มันโล่งไหมพี่ตลอด
เฮ้ยผมรอดแล้วผมได้ซ่อมมานะเขาดีจีอ่ะแต่ว่า
จอดนอกเมืองแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันวิ่งไล่
ไอ้ปักดอง
เราจะถึงแล้วบ้าน
เกมไม่พูด
ไม่อยู่ถอยมาถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยเห็นปะ
มันเหลือกี่นาทีอะพี่
10 20
มาตินขึ้นมาตินขึ้นมาตินขึ้น
พี่เป๊ปทั้งสนอเลยเหรอ
16 นาที 16 นาที
น้องกูไปกันแหละ
บ้านเอสามเก่า
บ้านเอสเก่าญาติเก่าญาติหนึ่งด้วยญาติอะไร
มาถึงตรงสะพานอ๋อไอ้ตรงโฮมโปรนะพี่
ใช่ใช่โฮมโปรโฮมโปรสะพานโดนบัมอยู่โดนบัมอยู่
อยู่ในเมืองบอกได้นะ อยู่ในเมืองนะ
ใครอยู่แถวแหลม
อยู่ในเมือง
ต่อเยอะมากนะพี่ตรงเฮิร์นโอเวอร์
จะโดนจับอ่ะพูดในวอลได้นะเว้ยไม่ต้อง
อะไรนะเฮิร์นโอเวอร์
มีคนเล่นโคเคนด้วยตอนนี้
ผมเพิ่งออกมาพี่มันมีญาติ
บ้านเอแซนะอย่ามานะตำรวจเยอะนะบ้านเอแซนะ
แถวสาราจีนนะพี่ตลอดเยอะ
ใครว่างใครว่างอยู่แถวแลนด์มาร์คไหม
ทำไมตลอไม่ชอบมาอยู่ตรงไฟวะ
เมืองในเมืองใครโดนไล่บอกพี่ได้นะ พี่ยิงตัดล้อให้ได้นะ
สุภาพเยอะไหนสุภาพ
ฮัลโหลครับเคสเยอะไหมครับ อ้าวมีคนรับยังปะ
ไล่ในเมืองพูดใครโดนไล่ในเมืองพูด
โกูโดนไล่แถวกลาดกลางตึกแดง
เดี๋ยวกูช่วยกูช่วยกูช่วยมึงขับไป
เป็นไงบ้างพี่มาดี
ตอนหรอพี่ได้ซ่อมหรอ
รอก่อนได้กูโดนตำรวจไล่
ขับไปมากูมาเจอทางตันเนี่ย
เสียล้อยังไงก๊อต
ยัง
ตำรวจอยู่เขาดีจีแต่ว่ามันได้ไฟที่อื่นอ่ะ
หลังไปหลังแดง
มาดีเพื่อน
มีตลอดเห็นไหมครับ
กลางกูแตกมีกล่องซ่อมไอ้ก๊อตไม่ใช่มึงนี่หว่า ใหญ่ตำรวจเยอะนะ
เท่เหี้ยกูว่าเลยไอ้สัตว์
รอไว้กูไม่มียากูไม่มีกล่องกูช่วยมึงไม่ได้แล้วก๊อต
เป็นล้านเลยฟาดโอ้ผมโอ้ผมสวนกับแม่งเลยกระลากกลางไอ้เหี้ย
ในเมืองตลอเยอะนะ
เจอยอดเขาบ้านคนรวยเขาไม่ให้ผมอ่ะ
กูบักนะกูต้อง
ผมโดนตรง
มือที่สามเหรอ
เขาดีจีมีตลอไหมพี่
โอ้ชิว
ล่าสุดมีแต่ตอนนี้ไม่รู้
เล่นได้พี่มาตินเดี๋ยวจะกลับขึ้นเขาโคเคนดึงให้นะตอนนี้อยู่บ้าน BBC เดี๋ยวจะไหลยาวไปเลย
ตรงไหนครับ
อฟ้าแท็กเพื่อนอยู่นะในเมืองหลังโรงพยาบาล
เป๊ปเกมตำรวจลงมาจาก
ไม่มีกรุ๊ปใหญ่เป็ดไม่มีกรุ๊ปใหญ่
อะไรนะครับตำรวจลงมา
ลงมาจากเมืองพี่จีนระวังด้วย
โอเคโอเคมาเลนนี่ใช่ไหมเลนหน้าคุก
อยู่บนอากาศมันยิงกูอ่ะ
โอเคโอเค
อันนี้มึงใช่ไหมกูได้ตังค์
ตำรวจบ้านซาเวทนะตำรวจบ้านซาเวท
ตำรวจตรงเขาโฮมโปรนะพี่ผมไอ้นี่
โอ้ยเส้นทางกูแบบ
เลตายวะเนี่ย
เส้นทางกูต้อง
ป้าบ้านพีซีมีตำรวจปะ
ไม่มี
ในเมืองเป็นล้านเลยฮอเลยเต็มเลย
เส้นทางกูแม่งประจบไปตรงไหน
รอไว้รอไว้ก่อนรอไว้เพื่อนเล่นง่าย10 นาที
เดี๋ยวกูวัดกับแม่งเลยเดี๋ยว
เสียล้ออย่าเสียล้อมึงอย่าเสียล้อ
มันเติมน้ำมันบ้านแก๊งอื่นแต่ว่า
ตำรวจมันชน
ไม่ได้
ตอนนี้ผม
ดีได้อยู่นะ
ขับไปผ่านหน้า
แต่หนึ่งนะพี่ร้านเกม
ที่บ้านติดระวังว่ารถผมติดอ่ะอยู่โซนนั้นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่เอา
ติดตรงไหนครับ
กินวัดอะใครอยู่
ตรงปั๊มรับ
พี่คอมอยู่ไหมพี่คอม
ตรงเลซ้ายขับไปเลยนะผม
บ้านก็รอดิเอ้ยเจอเพื่อน
สุวัสดิ์เทพ
เดียวร้านกูเจอแม่ง
ไม่เอา
กำลังไปกำลังไป
พี่ตลอดด่วนเลยกูติดอยู่ข้างในอ่ะกูจะวนนี้กับแม่งอยู่
ปั๊มเนื้อสองนะฮอแดงปั๊มเนื้อสอง
พี่เอานอกเมืองตรงฮอจะติดฮอละ
ใครแต่งหนึ่งร้านเกมอ่ะบางมาร้านเกม
มาแล้ว
อยู่ไหนแล้ว
ช่วยเพื่อนเถอะขยะดิเพื่อนโดนไล่หัวเถอะขยะ
หัวใจพี่ตรงไหนตอนนี้
ขับอยู่ข้างหลังไกลๆอ่ะเพื่อน
มาได้ป่ะมันมีตัว
กระจายเคสออกไปนอก
ฮัลโหลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเก่า
เดี๋ยวเราก่อน
ตอนนี้นอกเมืองมีใครโดนไล่ไหมอ่ะ
อ๋อกูแตก
ได้ไหมพี่ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
เฮ้ยฮัลโหลผมโดนไล่อยู่ครับอยู่แถว
จะไปช่วยตึกลุงจะไปช่วยตึกลุง
ผมวิ่ง
พี่กำลังไป
พี่แบ๊กยื้อก่อนพี่
ตึกลุงตึกลุงตึกลุง
ที่โดนไล่อยู่
ครับมาแล้วพี่ไหนอะครับ
ผมโดนไล่อยู่แถว
โรงพยาบาลเก่า
เดี๋ยวผมขึ้นไปด้วยช่วยกันหา
ได้ครับได้
ไหนหลังโรงพยาบาลเก่า
ตอนนี้ผมแตกล้อ
ได้
ตรงไหนแตกล้อนึงอยู่ตรงไหน
โอเคพี่
โอเคแตกสามแล้วพี่
ไกลจัดเลยว่ะพี่อยู่ในเมือง
ไหนหลังโรงพยาบาลเก่ามึงอะไฮเวย์เข้าเมืองเนี่ย
อยู่บ้านในเมือง
สุดอีกบ้านในเมืองใครสุดอีกไหม
จ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า
ก็อยู่บึงกบนะครับบึงกบ
ใครอยู่เขาค่ายทหารเนี่ย
มีเพื่อนเรามือว่างป่ะเจอตัวปืนยิงตกอ่ะยิงมันตกอ่ะ
นี่อยู่ไหนนี่อยู่ไหน
พี่แบ๊กถึงแล้วเนี่ย
ทีซีเก่าทีเก่ามาหน่อยดิยิงปืนมันตก
เออแต่กำลังไปกำลังไป
ไอ้พัดมึงเนี่ยไหนมึงวะไอ้เหี้ยไม่มีเลยนะ
กำลังไปนะจะถึงแล้ว
โดนหนามก๊อฟนะ
ตรงไฮเวย์
โดนหนามก๊อฟนะ
ข้างๆบ้าน
หนามก๊อฟโดนอะไรหนามก๊อฟโดนอะไร
ครับ
สเตเดียมมาช่วยได้พี่เซิร์ฟ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยสเตเดียมแตกสองด้วยเหรอโอ้ยงั้นกูไปช่วยสเตเดียมก่อนแล้วกัน
เดียว
ตลอดสองคันนะครับไล่ผมแตกหนึ่ง
ครับผมไปก่อนพี่เจอกัน
เพื่อนเพื่อนโดนตลอด
ไหนเดียวอยู่ไหนเดียว
ตรงไหนตรงไหนโอเคเดี๋ยวลงไปช่วย
ติ๊กตอกเกินติ๊กตอกตอนนี้
เออเดี๋ยวพี่ไปช่วยจะถึงแล้วพี่จะถึงแล้วเดียวกั้นใจไว้กั้นใจไว้
ให้ไปโรงพยาบาลอ่ะพี่มัน
ไอ้สิ่งอยู่ตรงสตรอเบอรี่อ่ะมาตรงสตรอเบอรี่ได้ปะ
ไม่ถึงว่าแตกสี่
อยู่ถนนไหนถนนดินเหรอข้างล่างเหรอ
ไม่พี่ตอนนี้ขึ้นมาที่จุดเถินสเตเดียมอะพี่
อ๋อโอเคโอเค
เหมือนเดิมแล้วพี่
เดี๋ยวผมรอดตลอให้นะ
มีมือปืนว่างบ้าตัดตาดังตำรวจให้เราเด็กโดนไล่เยอะมากเลยพี่ตี
ไหนวะออกมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันเหลือใครอ๋อเดี๋ยวช่วย
กูได้ยินเสียง
วันพรุ่งนี้ต้องตุ้ม
เอ้ยมันแท็กฟ้านี่นะปืนนะปืนนะมันไล่ช่วยเพื่อนเราเพื่อนมันอยู่หน้าสเตเดียมมาเติมหน่อยดิมันไล่ยิงเพื่อนเราอยู่
มีใครว่างบ้างในมือ
ขวาหลังแตกขวาหลังแตก
มีใครว่างมารับพี่ตรงนั้นคันนึง ข้างล่าง ปั๊มรับอ่ะ
ตัวพี่ผมโดนย่ามาไล่แล้วพี่ ได้หาครับ
มันหน่อยดิเป็ด
โดนคอนแทคเข้าเมืองแล้ว
ตรงไหนวะในค่ายทหารเลยเหรอ
ตรงแถวแรกเงินนะ
ในไอเวสดีจีกูเล่นอยู่เวส
กูอยู่ตรงทางเข้าเลยเพื่อนอยู่ตรงไหน
เงียบอ่ะปั๊มดีจีเงียบ
ใช่ปะ
กูถึงแล้วเนี่ยเลขเงินเนี่ย
ตลาดกลางนะตะเกียงตลาดกลางนะ
ไหนวะถึงเลขเงินแล้วเนี่ย
ไม่มีใครมือว่างเลยเหรอ
โอเคเงียบเหรอพี่โจ
ธนาคารเหรอ
ว่างพี่แล้วว่างพี่
ธนาคาร
รถเพื่อนเลย
ตำรวจไล่ผม2 คันนะว่าง
ไฮเวย์ล้างรถอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนนะพี่
อาการไม่พยากันนะ
ไปไฮเวย์ทางริเวอร่า
อะไรพี่กำลัง
ออกแล้ว
เฮ้ยผมไปเกมมานะโอเคนะ
เอ้าพี่จุกไหนบอกว่า
ไหนอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่เจอใครต้อง
หัวใจหัวใจวัด
โอเคอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วย
ว่าพี่ผมอยู่โรงพยาบาลในเมือง
เฮ้ยพี่ไม่ต้องมารถจะพังแล้วพี่แตก
หัวใจ
แตกสาม
มีปืนอยู่แถวบ้าน
แม่ก็เดี๋ยวกินยาตาม
กูแตกเลย
ออกไป
ไม่ผม
ไปทางนี่
แถว
ออกไปทาง
ไม้
ยา
คนแล้วพี่
ลงไม้ลงมาโพไม้
ไฮเวย์ได้
ไอพี่ผมโดนยิงแล้วอ่ะน่าจะเกมที่น่า
เมืองมีใครโดนไล่บอกในเมืองอ่ะ ฮัลโหลเพื่อนในเมืองมีใครโดนไล่ปะ มีปืนอยู่แถวบ้าน
เขาเล่นด้วยเขาไอ้นี่ เขาเพื่อน
เฮ้ย
มีใครมาตรงสี่แยกทางขึ้นเหินโอเวอร์ได้ปะ
ก็โดน
เอ้ยข้างตลาดมีสองตัว
มีใครมาเทปปะมีใครมาเทปปะเขาเพื่อนนะ
อะไรมีไม้มือว่างไหมพี่ในเมือง
ต้องมาปั๊มหัวใจได้ป่ะพี่
มีบ้างมีบ้างพี่ ว่าง
เฮ้ยในตึกแดงมีสองตัวนะ
ก็ได้มีเปล่า
เพื่อนอยู่เขาเพื่อน
ในตึกแดงมีสองตัวมีใครมาช่วยได้ไหม หลังตึกแดง
เพื่อนมันอยู่ไอ้นี่
ค่ายทหารผมรอดนะ
เพื่อนมันอยู่เขา
ตำรวจเยอะว่ะคันหารเยอะ
หลังตึกแดงมาช่วยหน่อยได้ไหม
แม่ เหนื่อยว่ะ
ลงส่วนเลนเขาไม่ให้ซ่อมเร็ว
อยู่ในดีซีเก่าเลย
พี่กินโคเคนโล่งไหมพี่กิน
บ้านเลย
หนีออกมาแล้วครับ
โคเคน
ไม่ไหนครับตอนนี้มือว่างมา
อะไรนะพี่มิตร
เพื่อนโดนตรงไหนวะอันนี้โดนโคเคนเหร
โล่ง
บางลีใช้รถอยู่ใช่
แถวบ้านอะไร
แต่ผมอยู่ค่ายทหาร
กูวน
พาร์ทอยู่ไหนพาร์ท
พี่อยู่หน้าบ้านเลยพี่
เกม
น่าจะปืนสองกระบอกนะ
อยู่ไหนพาร์ท
ครับพี่ไปพี่แล้วอยู่บ้านเอลจีพี่
มาเอาเหรอไปช่วยอยู่เหรอ
บางนีใช้รถอยู่
ขับอยู่ใครขับอยู่ใคร
คนเดียวพี่อยู่
เจอคนก็ด่าอยู่บางอยู่เขาดี
มือ มากระลาตีมากระลาตีด่วนเลยตอนเนี้ยขับมาขับมา
เบาเลยเอ้ยมีใครมือมีปืนแถวค่ายทหารปะ
เอากระลาตีขับมาธนาคารใหญ่พัดธนาคารใหญ่
นัวนัวพี่เริ่มนัวพี่ใจเย็น
พี่มันคิดอีได้ป่ะพี่
งานบ้าน
ถ้าเกิดไม่มีคนไล่อะได้
พี่กำลังไป
งานบ้านไอแซฟ
เพื่อนออกคุกสอนอ
ไอแซฟงานบ้านไอแซฟ
ไปไหนต่อพี่
มาแล้วสอน
มาเนี่ยงานบ้านไอแซฟเลยเนี่ย
เพื่อนมา
งานร้านไอแซฟอ่ะมานี่ปั๊มบนเมือง
เพื่อนอยู่ตรงไหนอ่ะ
กำลังถึงไอ้นี่คาสิโนกำลังถึงสี่แยกคาสิโนสะพานอ่ะ
ผมอยู่สี่แยก
เนี่ยกำลังเนี่ยเอาดิพัด
ใครมารับผมได้ป่ะคนที่อยู่สอนออยู่ตรงไหนเนี่ย
ไอ้ชนไว้ชนไว้กูตกเรืออีก
ใครแล้วนะ
ใครนี่ไม่ใช่ผมไม่ได้
พี่
ก่อนเลยมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยออกซ้ายนะออกซ้ายออกซ้าย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ออกซ้ายมันอยู่ตรงนั้น
พี่เนี่ย
ต่อพี่เซิร์ฟพี่
เข้ามาในเข้า
ไหนไอ้พัด
ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์
คอตกคอตกคอตก
กูอยู่เพื่อนมารับกูหน่อย
ข้างล่างเนี่ยไอ้เวลาเข้าเมืองเนี่ยแตกฟ้าเนี่ย
เพื่อนมันเขามวยเยอะนะพี่
ฮอแท็กนะพี่3 ล้าน
มึงมีไม้มึงฉลาด
เฮ้ยฮอแท็ก3 ล้าน2เคสฮอแท็ก3 ล้าน2เคส
คนนะเยอะนะไปใหญ่นะมีเยอะนะ
โอ้โห
ญาติมันป้ามีญาติมันตอนเลิก
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ไปแยกนะไปแยกนะมันมีเยอะนะคนอ่ะ
ฮอตามอย่างเดียว
เกี่ยวอยู่มึงให้คนอื่นดีสั่งไอ้ต้าเลยดีพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟบอก
เส้นเก็บ
พี่ฟาร์มโคเคนว่างปะ
ไม่พี่มาตัวหลุด3ตัวตายตัวนึง
ญาติมันไปไว้ที่ญาติไป
ซอยลุงแม็กชิโร่ซอยลุงแม็ก
บนนะตำรวจเยอะนะ
เข้าไอ้คุกทางว่าไอ้เวคุก6 4คนเอาเหี้ยจุ๊บเพื่อน
ไม่ใช่พี่อุโมงค์เมืองบนตำรวจเยอะ
เย่กลับเข้าเมืองแล้วเจอกัน
ไอ้ต้าส่งโลมาดิ
ไอโยพี่อยู่บนเขา
ต้า
ไม่ตามไม่ตาม
เฮ้ยผมเจอญาติเขาโพรวมอ่ะ
เยอะนะมันเยอะนะ
ตาม
เยอะ
เ
จอญาติเขาโพรวมเนี่ย
ต้ากูลงมาแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหน
เจอญาติเขาไล่2คันนะเหรอตรงร้าน JK
ตำรวจอยู่ไอ้นี่นะไอ้ภาคคุณเลยนะ
บางเราช่วยมาเส้นไหนอ่ะ
เหลือกี่นาทีวะ
มันหนามกอล์ฟก็ได้หนามกอล์ฟมาทำหมงแล้วร้านเก่งไม่ได้โอเคไม่ถึงว่าถึงหน้านี้ว่าหน้าหนามกอล์ฟว่ารถดับรถดับรถดับ
ตำรวจไอ้เหี้ย5 ดาว5 ดาวอยากแตก5 ดาวร้านหรูร้านหรู
หนามกอล์ฟมีใครบ้างวะ
หน้าหนามกอล์ฟไอ้เหี้ย5 ดาวเหี้ยชิโร่
ยากันอยู่
ต้าลองตามต้าลองไป
หนามกอล์ฟให้คน
ส่งได้ไหมพี่หรือว่าไม่ได้
ร้านหรูดูอยู่ร้านหรูใช่
ไปทำไงไอ้เหี้ยกูอุ้มอยู่เดี๋ยวกำลังไปรับเนี่ย
โดนเกม กินยาแล้วหน้าหนามกอล์ฟหน้าหนามกอล์ฟหน้าหนามกอล์ฟทางเหินขึ้นรั้ว JK อ่ะร้านเกม
ผมหน้าหนามกอล์ฟ
มึงมาช่วยไอ้ต้าเนี่ย
จับแล้วหนึ่งคนจับแล้วหนึ่งคน
ถนนเลย
มีตำรวจปะ
สวยเนาะ
พี่มาทำฮอมา
อ๋อเนี่ยมันกู
ไอ้เหี้ยจับยั้งไวเลยสัตว์